NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับอยู่กับรายการพากย์มั่วครั้งที่หนึ่ง สอง สามครับผม
ครั้งที่เท่าไรครับ
หนึ่ง สอง สามไง
เอาเริ่มสักทีดิผมรอคุณนานเนี่ยครั้งที่เท่าไร
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามอ่ะ
อ๋อผมก็นึกว่าให้คุณคุณนับนับให้ผมเปิด
เลนบนจะเป็นเลนทันที่เจอกับทางวลาดิเมียร์ครับผมในป่าจะเป็นเอลิสที่เจอกับทางเจโฟครับผมเลนกลางจะเป็น
แนะนำเลนครับ ครับ
ไลท์ที่เจอกับทางเลอบองครับผมเลนล่างจะเป็นไคซาคู่กับนอเตลุสที่เจอกับทิสทาน่าที่เจอกับทางกาลิโอ
ครับผมก็
เอาเลนล่างใส่กันแล้วครับตอนนี้ครับจัสติกพันเข้ามาครับแล้วต้องแฟลตหนีทันทีครับสำหรับทาง
เลนล่างครับ โอ้ย
นอติลุสครับเกือบตายครับ
โชคโชคดีที่เขาใช้ Dredge Line ดึงมาดึงเข้าป้อมทันนะ คือถ้าเมื่อกี้ผมว่าอีกฮิตหนึ่งอ่ะน่าจะ แตกอ่ะตัวแตก
แต่น่าจะน่าจะฮิวทันหรือเปล่าเพราะไคซาเองผมไม่ได้ใช้
อ่าใช่ใช่
รอบนี้ที่เรามาพากย์น่าจะเป็นรูเลอร์นะมาดูโอมากับ
มาดู เรนเจอร์ โอ้ข้างบนครับ
พีนัทเอาเลนบนล่วงมาแล้วครับเป็น first blood ของทางเอลิสไปครับผม จับภาพไม่ทันนะขออภัย
เป็นช็อตที่อ่าเลเวลาดิเมียเขายังเลเวลหนึ่งส่วนเลตันกับเอลิทเขาขึ้นเลเวลสองแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้นะสองก็เลยน่าผมเดาว่าน่าจะเป็นซีซีต่อเนื่องจากทางเอ่อโคคูนแล้วก็ เอ่อไซแอนไดส์ของไม่ใช่ดิ เอ่อรัตเลสพีเดเตอร์ป่ะ
โอ้แล้ว
ของเลตันอุ้ย
แล้วดูด้านบนครับคือวลาดิเมียร์คือยังเลเวลหนึ่งครับและเอลิสเลเวลสี่แล้วครับ
แกมครับ ใช่ครับ
จะมีการดักตบหรือเปล่าฮะแล้วไม่กล้าเข้า
เอาครับ
minion ครับทางวลาดิเมียร์ฮะต้องให้เจโฟมาด้วยหรือเปล่าครับใช่ครับ
น่าจะรู้แหละผมว่า เพราะว่าการที่อยู่ดีๆเรเนตันคุณจะดันแบบอยู่หลัง turret ขนาดนั้นน่ะ
ใช่ เอาแต่แต่เลนล่างล่วงมานะครับด้านบนครับแฟดไปโคคูณต่อปุ๊บเอาตายต่อฮะเลนบน
มันเป็นไปไม่ได้เอาว่ะ อยู่และเล่นบนครับ เลสเจโฟมาครับ
แล้ว พีนัทยังไงครับจะได้ต่อหรือเปล่าครับมี teleport มาจากทางไลท์ฮะแล้วเลอบองก็มาครับมากันหมดครับ
ทีพีครับ แล้วเลบอง
สามต่อสองฮะตอนนี้
จะถอยยังไงครับ
จะยังไงต่อครับน่าจะรอดไปอยู่ครับ เอาแต่เลนล่างล่วงอีกครั้งครับโอ้โห
ครับผมแล้วข้างล่าง เราโฟกัสเลนบนนะเมื่อกี้
นั่นดิคือเขาเขา
คือ คือ
ครับ
ข้างบนนี่คือเอ่อทางวลาดิเมียร์อย่างที่บอกว่าคือเขาพอเวลหนึ่งอ่ะเขาแน่นอนเวลหนึ่งมันไม่มีใครที่อัพมุดบ่อมาอยู่แล้วมันต้องอัพดูดเลือดมาถูกป่ะ
<laughs>
เพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าเลตันที่แบบเป็นตัวที่ early game ค่อนข้างโหดนะครับเขาก็ aggressive มากแล้วก็ ด้วยความที่ว่าพอพอคุณตายไปตัวที่หนึ่งอ่ะครับผม
ต่อไปครับเลนกลางครับ นี่เอาต่อครับเลนบนเมื่อกี้
ครับผมก็คุณก็ต้องกลับเข้าเลนมาใช่ไหมแล้วคุณเวลหนึ่งอ่ะผมก็รอแคมป์ดิกลายเป็นว่าสองตัวนะครับฟรีๆไป
เกือบตายครับเลนกลาง ใช่ อืมการเดินเกมใช้ตัว
ส่วน
Early Game ได้ดีนะครับทางเอลิสแล้วก็ทาง
เลตัน
เรนตันฮะของทาง blue team
ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าด้วยความที่ว่ามันเป็น early game เพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้าทาง Red Team ยื้อไปจน late ได้ผมว่าพลังพลังของ
ใช่
Hyper Carry อย่างทิสทาน่ากับ บาดิเมียเนี่ย
วลาดิเมียร์ จะโหดมากฮะ
ก็ ใช่แต่ว่าจะว่าไป blue team เขาก็มีไลท์กับไอ้นี่อยู่นะไคสะ
ไคสะ
ต้องมาดูครับ รู้สึกว่าทางไคสะกับ Nautilus นี่ก็ค่อนข้าง combo passive ของไคสะได้นะ เพราะว่า Nautilus เป็นตัวที่ถือว่า ซี ซี จัดจ้านที่สุดในบรรดาของ Sub Tank ที่สุดแล้ว
เจ้าพ่อซีซีนะ
ว่า ใช่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีอีกตัวหนึ่งเจ้าพ่อซีซีนี่ไอ้กาลิโอกาลิโอกาลิโอ
เพราะว่า อะไรครับ อาใช่ครับผม
เอามาเล่นกันบ่อยกันสำหรับทางกาลิโอ
ก็
support นะในการแข่งขันใหญ่ๆเราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ เพราะว่าด้วย built in damage ของเขาก็ค่อนข้างแรงนะ พูดถึง ก็ต้องดูกันไป
นั่นแหละผมว่าเหมือนซีซีมันดีอะกาลิโออะมีทั้ง
ครับ
E มีทั้ง W R อีกนะ
อ๋อ ใช่ เติมให้เพื่อนได้
อืมเติมให้เพื่อนไปซ้อนเพื่อนได้แทงได้ แล้วเล่นบนรู้สึกจะไปได้อีกรอบเลเวลหกกับเลเวลสามครับโอ้ยเจ็บมากครับเรียกทางไลฟ์มาอีกคนนึงครับจะยังไงครับเปิดโดมินัสไปยังคงไม่เปิดก็ไลท์แทงป้อมอยู่ครับแล้วมุดบ่อไปครับ
เออผมสงสัย อุ๊ย โอ้โฮ ไหลมา ไหลแทง สองทีสามที
จะได้ไหมได้สามทีครั้งที่สี่ต้องออกครับแล้วเรเนกตันแทงนานไปหรือเปล่าครับตายครับ
อื้อฮือแลกได้ครับผม
แต่เลนล่างก็เอ้าตายไหมครับกาลิโอตายไปครับแลกกับทางนอเตรุสไปฮะบวกกันไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อนนะ
อุ๊ย แล้วเลนล่างครับ เจ โฟร์ มารอครับ เมื่อกี้ข้างบนถือว่าเขาเข้ากันสุดจริง ๆ นะ อุ๊ย แต่แป๊บหนึ่งครับ ข้างล่าง ยังไง
ติด control ward นะใครสามารถจะ warp กลับไปได้ฮะแล้วเลอบ้องลงมาด้วยครับ
ผมว่าเลอบองนี่แหละ
จะได้แบบดื้อๆอย่างนี้เลยหรือเปล่าฮะอ๋อมามาเก็บมาเก็บเอลิสครับมาเก็บเอลิสจะได้ไหมครับ
เฮ้ย อุ๊ยและโคคูน
อี คิว ไปโดนตายครับไม่มีแฟลชสำหรับทางเอลิสฮะโอ้โห
ได้ ใช่ ถือว่าคือเขาพยายามใช้จังหวะที่แบบ เจ โฟร์ ยืน ยืนอยู่ใกล้ turret ที่สุดนะ ในการที่จะ Cocoon แล้วก็ Rappel ขึ้นไปเกาะลงมานะ แต่ว่ามันไม่ไหวนะ โดน ซี ซี จากทางด้าน เจ โฟร์ แล้วก็
เลอบอง
เลอบองต่อ
โอ้ลาเดเมีย
ถือว่าเป็น
อยู่ยากครับเลนบน
การที่ดี ใช่ วลาดิเมียร์นี่ เลเวล สี่ นะครับ เมื่อกี้ข้างบนนี้ เอ่อ ไลท์เขา tank turret ให้ได้แบบนานที่สุดเท่าที่จะไหวอะ เพราะว่าสี่
ใช่ครับ
ทีนะ
โอ้สี่ทีสำหรับเลือดเต็มนะ
ใช่ คือ แล้วก็มีนี่อีก passive เกราะที่เด้งขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องออกแล้ว ถ้าเอาอีกทีหนึ่งก็น่าจะบึ้มคู่
เหมือนเขาพยายาม stomp ไม่ให้วลาดิเมียร์ได้ฟาร์มได้ทำอะไรสักอย่างครับ
ใช่ครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใช้ฟาร์ม early โอ้โฮ
ไม่งั้นจะเป็นปัญหาครับ
ข้างบน
โอ้ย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 เจ็บครับแล้ว เจ โฟมาซ้อนครับนี่ไงเก่งอะไรนักหนาแม่พีนัทมาซ้อนฮะ
และ กำลัง กำลังจะพูดว่า Renekton นี่น่าจะสายเลือดเดียวกับ Yasuo หรือเปล่า แบบพอเกิดแล้วแบบต้องสักหน่อยอะ <chuckles>
มุ่งหน้าเอาหน้าไถครับผมอย่าลืมว่ายังคงมี jungle ที่คอยซ้อนอยู่นะฮะ
ใช่ครับผม
จริงๆถ้าจะเล่น
แต่ก็ถือ
ครับ
ครับผม
กำลังจะบอกว่าถ้าจะเล่น aggressive แบบนี้คือควรเรียกป่ามาด้วยตลอดเวลา
ใช่ ผมก็กำลังจะพูดเรื่องเดียวกันเนี่ยว่า สังเกตว่า Blue Team เขา set vision ไว้ให้ Renekton นะ สาม จุดเลยนะ ในป่าโซนบนนะ เพื่อแบบ
โอ้โห
กันตัวแจมอะ ที่บอกว่าก็คือ
ผมเพิ่งเห็น
ก็คือกำลังจะพูดต่อว่าที่เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
โอ้โห
ต้องเรียกป่ามา คือเขากะว่าป่าไม่ต้องมาไง เพราะว่ามีหวาดให้ <chuckles>
เพราะว่ามีวอร์ดให้คือถ้าไม่มีใครปุ๊บอ่ะได้เลยนายได้เลย
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้ครับ
vision สามอันตรงนั้นครับความเข้มข้นนี่มันคืออะไร
กะว่าเอา early game นี่คือเอาตายอ่ะ ดูจากทรงแล้ว
แล้วไปอีกแล้วครับ
นี่ไง
โอ้โห ที่ยืนไม่มีครับทางวลาดิเมียร์ฮะ
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเขา
อือหือ
นะรัวๆยาวไปยาวไปนะ และ
คือถ้าจะให้ไปตัดวอร์ดผมว่าคนตัดก็คนก็คงจะต้องเป็นพีนัทนี่แหละ
เจโฟ
แต่ว่าเขาไม่ได้เดินขึ้นไปเช็คเลยฮะ
ใช่ คือลำพังตอนนี้คือ เจ โฟ ทำสิ่งที่ทำได้คือกด ซี เอส ของของตัวเองให้ให้นำกลับมาเท่ากับเอลิส
กดเซตตัวเองก็คือไม่ฟาร์มยืนอยู่บ้าน
เอ่อให้ ซี เอส เพื่อนไปถุยไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่ากดแต้ม
<laughs>
ซี เอส ให้ตัวเอง เพราะว่าเขารู้ว่าเอลิสเนี่ยอยู่แถวๆโซนครึ่งบนแน่ๆไม่งั้นเขาก็จะพยายามวน
ใช่ ด้านบนได้ first turret และสำหรับทาง blue team ครับ ด้านล่างพยายามรีบไถอยู่ฮะ
ใช่ครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่แตกนะครับ ต้องรออีก wave หนึ่งครับ
นี่ไงพยายามฝืนอยู่ครับ ทางพีนัทตอนนี้เปิดมังกรดินไปแล้วครับ
ใช่ครับผม และข้างล่างมีการติ๊กเข้านะครับ
เอลิสมาซ้อนจากทางล่างครับชิลออฟดูรานมา
ต้องดูว่าจะเข้าไงครับ
turret แตกไปแล้วเอลิสเลือกที่จะโคคุณ
ของคูใส่สวย
โดนทางลูเลอร์ครับ แล้วยังไงต่อครับ มี ultimate ลงมาจากทาง
ระบองซ้อน
แล้วมีคนซ้อนจากทางเลอบองมี teleport มากันรัวๆครับยังคงไม่ตายครับทางลูเลอร์ครับดีดออกไปก่อนครับยังไงครับใครใส่เก็บคิวลูเลอร์ไปได้ครับต่อครับตอนนี้วลาดิเมียร์ลงมาโดนล็อกอยู่ครับแต่ว่าด้านหน้าใครใส่ยังคงไม่ตายขออีกทีเดียวครับยังคงไม่ตายครับเรียบร้อยตายไปครับ
ทีพีวาด เจโฟมาซ้อนครับ
เจ โฟ ก็มาซ้อนครับจะอาใครครับเดี๋ยวแล้วแทงไปเอ้า combo ผิดด้วยทางพีนัทครับแล้วเลือกที่จะถอยครับมังกรก็ไม่ได้ครับกลายเป็นสองแลกหนึ่งไปฮะสำหรับทาง
เอ่อ
red team ครับ
ก็ยังดีที่ว่าเขาได้ป้อมกับสองแชมเปี้ยนนะ
ครับ
ถึงแม้มันจะ fight แบบงงๆนะ
ดูแปลกๆนะ
คือช็อตเมื่อกี้ผมว่าเขาน่าจะ call เข้าเร็วไปหรือเปล่าคือ อ๋อไม่ใช่ดิ blue team เป็นคนเปิดลืมไป ก็คือว่าเขาทางทาง
ใช่ฮะ
เจ โฟ อ่ะกำลังพยายามเอามังกรอยู่ไง blue team เขาก็เลยจังหวะนั้นคือเขาไม่เห็นหรอกนะว่าเขาเอาแต่ว่าก็ก็ call เปิดเพราะป้อมมันจะแตกแล้ว ไม่เปิดไม่ได้ ก็เลยเปิดเลยปรากฏว่าเมื่อกี้คือ ถือว่าต้องชมเอลินะที่โคคูณจังหวะแรกใส่ทางด้านเออทิทนาสวยทำให้ทิทนาต้องเสีย heal ให้ทางด้านกาลิโอด้วย แต่ก็ต้องชมทางด้าน red team กันที่มาเติมกันไวมากเหมือนกันนะคือจะเห็นได้ว่า
ขนาดวลาดิเมียร์แบบของตามอะไรตามเขายัง teleport ไปเลยนะ
ใช่คือมาเอา assist ไง และประเด็นครับคืออะไรรู้เปล่าวลาดิเมียร์ได้กลับไปสอง
อ๋อ
kill ครับเมื่อกี้
อืมเออแฮะได้คนเดียวเลยนะเพราะว่าทิชนาตายใช่ไหมไม่ได้คิว
นี่แหละ ใช่
ขอดูเงินโดยรวมก่อน
มันจะกลายเป็นว่า
เงินห่างจากเนตันประมาณพันกว่าๆครับก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ
ความคุ้มค่านะ เพราะว่าเสียทั้ง spell แล้วก็เสียทั้งเวลาฟาร์มมาแล้วนะ
แล้วยังไงครับตอนนี้เลนล่างครับนอติลุสนำทีมมาครับมี teleport มาจากทางไลท์เลยครับเลือกไปที่รูเลอร์จุกหลบไปก่อนแล้วโดน ultimate จาก
นอติลุสดึงครับทีพี มาด้วยครับ และโอ้ย
ทางนอติลุสไปไม่น่าจะจุกได้ครับน่าจะต้องมอบแต่โดยดีครับเลือกปล่อยให้คิวทางไคสาไปฮะ
กาลิโอบอกโชคดีเพื่อน
ลาก่อยนะเรียกว่าลาก่อย
เออ <chuckles>
ต้องปล่อยครับโดนซะขนาดนั้น
มัน คือดึงจังหวะแรกเพื่อตัดตัดจังหวะในการเดินแล้วคือที่เท่ากับทิทาน่าคือต้องถอยกลับ
โอ้
ก็เลย
ผมเพิ่งมาเห็นตรงที่คุณเนียร์บอกที่เขา vision กันด้านบนที่แบบคุมทางเลเน็กอะไอ้คุมทางวลาดิเมียร์ แบบ
คือ เจโฟ
น่ากลัว
มาก็รู้อะ <chuckles>
<laughs> คือเป็นการคุม vision ที่น่ากลัวมากอะวอร์ดไว้แบบโอ้ย
คือเจ
ไม่ต้อง
โฟ มาผมรู้อะอะ
ก็คือเสียเวลาตีวอร์ดสี่สี่ทีอะไม่ได้ไปไหนอะ
เออ <chuckles>
ฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มอะ
แต่ว่า เท่าที่ดูก็เหมือน ยังฟาร์มทรงๆกันอยู่นะ
ตอนนี้เหมือนรู้ว่า blue team เปิด Rift Hat ฮะแล้วมาแล้วครับเลือด low ครับสำหรับทาง Rift Hat
กาลิโอเข้าครับ
ใครจะได้ไปครับ เจ โฟ เข้ามาสมัยเอาทางกาลิโอได้เฉยครับพยายามเก็บเอลิสไปก่อนเอลิสเลเพลขึ้นไปครับโดนชิลแล้วไม่โดนครับแฟดหนีทันทีครับแต่กาลิโอยืนแทงให้อยู่ครับสี่ต่อหนึ่งครับเด็ดลายทางทิทนาโดนครับแต่ว่าเอลิสเลื่อนล่วงไปก่อนครับแล้วโดนขังไปแบบนี้ก็ใครสาพยายามยิงใครอยู่รูเลอร์แฟดเข้าไปยิงต่อเป็นคิวของทางรูเลอร์ครับรูเลอร์จะตายครับต้องลดกระจำหนีเข้าไปก่อนครับแล้วไลท์ครับโดนไล่มาต่อแบบนี้เกือบตายครับ
กาลิโอได้ แฟดหนีด้วย มีทาน่ามา ขังสวย มีทาน่าฟรี เอาครับเกมพลิกครับ
เลอบองกระโดดไปโป๊ะป้าเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ครับ กลายเป็นตายสามครับแหลมได้ Rift Herald ครับสำหรับทาง red team ฮะ
และเปิดอีเพลอเลยครับผมเพราะว่าเลนบนนี่คือไม่ได้สัมผัสป้อมนานละ
<laughs> มาเอาตังค์ซะหน่อยนะเป้ง
คือช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้นะเป็นช็อตที่ทางด้านเอลิสเขาฝืนเอาทางด้านริฟเฟลอครับผมคือเลือดอ่ะมันครึ่งหลอดมันไม่พอไงคือเขากะว่าถ้าเกิดไม่มีตัวแจมอ่ะมันน่าจะไหวแหละแต่ว่าการที่มันโดนแจมนี่คือกลายเป็นว่าเท่ากับว่าคุณจะเข้าไฟไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยต้องถอยอย่างเดียวแล้ว
ถ้าสมัย
เมื่อกี้จะเห็นได้ว่า
ครับ
เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าทางด้านทิชาน่า วิ่ง damage ฟรีนะโห ขนาดของมีมีแค่ ไอ อี ชิ้นเดียวนะเนี่ยก็คือแบบ ยังยังทำให้แนวแนวหลังของทางด้านเอ่อทางด้าน blue team อะ เจ็บหนักมากเลยแล้วก็เมื่อกี้เขาจะรู้สึกว่า กลายเป็นว่า fight มันเปลี่ยนตรงที่ว่า เจ โฟ เขาครอบตรงไอ
ใครสะ
ทางเดินขึ้นใช่ทางเดินขึ้น
ใช่
blue แล้วมันเดินไม่ได้ไง
เอาแล้วใครเดินหลงมาเนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับเป็นป่าเจอกันป่าครับครึ่งหลอดไปครับสำหรับทางพีนัทฮะ
ใช่ คือเมื่อกี้กงกง เจ โฟ คาตาคิซึมมันขังไม่ให้แบบเดินเดินได้อะตรงนั้นคือกลายเป็นว่าใครที่ระยะไกล
ต้องแฟดออกหรือไม่ก็ mobility ออกเท่านั้นนะ
ใช่ก็เลยพลิก fight ครับ แต่ที่สำคัญสุดคือว่าก่อน fight เมื่อกี้ทางด้าน red team มาตังตามอยู่ประมาณพันกว่าๆนะตอนนี้คือตังนำแล้วนะ
ตอนนี้เท่าแล้วครับ
เท่านำใช่ ก็ ผมว่า ตอนนี้เลนที่น่าเป็นห่วงก็คือวลาดนี่แหละ
น่าจะต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับทาง red team ครับอย่าเพิ่งรีบ fight นะตอนนี้ฮะ
ใช่ครับ turret ก็เท่ากันนะก็ต้องดูครับว่าใครที่จะดันเลนกลางได้ก่อนกันเพราะว่าถ้าเลนกลางได้นี่คือมันเท่ากับเปิดเปิด map ขึ้นบนขึ้นล่างลงล่างได้หมดเลย
เปิด ใช่ เลนกลางเป็น turret ที่สำคัญที่สุดนะผมว่าสำหรับเกม
สำหรับ
ยังไงครับตอนนี้ เราเลือกที่จะเปิดหรือเปล่าครับโดนล็อกไปอุ้มล็อกกระจำหนีมาทางรูเลอร์ฮะ
โอ้ยเปิดลายไม่โดนนะครับ ถ้าเมื่อกี้เขาเด็ดไลน์โดนนี่คือผมว่าน่าจะ อุ้ยและข้างในป่าครับ
แล้วเปิดเลียมวอลไปครับดักพีนัทหรือเปล่าครับล็อกไปต่อพีนัทชาพยายามขังอยู่ตรงนั้นแต่ว่าโดนขังถึงสี่คนละสามคนแล้วออกไม่ได้ครับที่หน้ายิงฟรีครับแล้วตายไปก่อนหนึ่งคนมีล็อกเก็ตจัมมีเซตอย่างคงไม่ใช้ครับแต่ในนั้นเขามาปั่นครับแรงมากครับดีดหนีไปก่อนครับแล้วกาลิโอยืนแทงอยู่ครับต้องแฟลตหนีมาทันทีครับแต่นี่ป้อมสองเขานะครับจะได้จริงๆหรอ
ไหลวับ โอ้ยขังสวย เพื่อนเข้าไม่ได้ ตั้น ถือว่าเป็นช็อตดักตรงข้างหลังได้ดีมากสำหรับทางเอลิสนะครับผม แต่ว่าก็ต้องชมทางด้านเจโฟกันที่ตัดสินใจขังจังหวะสุดท้ายไว้แล้วทำให้ตรงนั้นน่ะโดน skill Q ของด้านกาลิโอใช่แล้วทิทาน่าพอถึงเลเวลนี้คือเขายิงถึงแล้วไง
ออกไม่ได้ครับ โอ้
มัน spike เขาจะมาเพราะว่าช่วงเลเวลใกล้สิบเอ็ดเนี่ยระยะยิงเขาจะค่อยๆเกือบจะไกลสุดในเกมรองจากเคทลินนะ แล้วพอเลเวลสิบหกเขาก็จะไกลกว่าเคทลินด้วย
กี้คือแบบ
ก็เนี่ยแหละครับ
อีกสามคนที่อยู่ในในคาร์เรซึมเนี่ยแบบ เปิดเปิดให้กูออกไป
<laughs> แล้วกลายเป็นกาลิโอเอ้ยไอ้นอติลุสที่ตายนะเมื่อกี้
ใช่ครับที่น่ายิงฟรีครับ เจ็บครับลูลูเลอร์ยิง
โอ้ยแล้ว เอาครับ ต้องดูครับว่าบูทีมจะยังไงต่อ
เหมือนจะมาดักอยู่นี่ครับแล้วแฟดต่อหรือเปล่าครับกาเลโอ
และกาลิโอครับมีแฟดหรือเปล่า
ชรันแบบสุดปลายสายครับไม่มีแฟดครับ
ไม่มีครับ
เหมือนเราดักคนหลงแต่ว่าไม่มีใครมา
กะว่าใช้ฟาร์มสื่อนะ โอ้
มังกรจะเกิดในอีกสิบสามวิครับน่าจะเหมือนตัดใครเป็นลูกสักคนหนึ่งเพื่อที่จะเอามังกรหรือเปล่า
เจโฟครับ อืม จริงให้ที่ท่าหน้าหลอยเทเลตกลางนะครับ
จะระเบิดแล้วทางทะเลกลางครับ ไลท์อยู่ทางด้านบนนะ ถ้าเลือกเปิดตอนนี้ก็สวยอยู่นะเพราะว่าเขาไม่มี
น่าจะต้องฟาร์มดู
teleport ด้วยทางไลท์ฮะ
ใช่แล้วทาง blue team ตัดสินใจ recall กลับบ้านไปสองคนนะครับ
แล้ว red team เปิดมังกรทันทีครับน่าจะปล่อยไปครับมันเป็นมังกรดินแรกมังกรดินไปครับเป็นเท่ากันครับหนึ่งหนึ่ง
น่าจะปล่อยแหละครับ ใช่ แต่สิ่งที่ไม่เท่าก็คือว่าเอ่อทางด้าน red team เขาได้ turret กลางก่อนนะ มันทำให้ map control มันสามารถดันเข้ามาได้มากขึ้น
ยังเขายังไม่ได้ turret กลาง
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวนิดนึง
โอ้ขอโทษครับผมผมนึกว่าเขาดันจนแตกแล้วโทษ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 
เมื่อกี้ที่เขาคอทิทนามาตีมังกรก่อน
อืม ผมก็นึกว่าเขาแตกแบบปล่อยแล้วเออ
ทิทนาได้มาเป็นสองชิ้นแล้วฮะและปิดไฟกับ
แต่
Infinity Edge นะ
เท่ากับว่าพลังในการยิงระยะไกลของเขานี่คือ ถ้าขังดีๆนี่คือฟรีอ่ะ
แรงอ่ะ ใช่ฮะ แต่จริงๆมันก็เป็นตัว combo นะเห็นหลายลีกเล่นกันอยู่คือเมื่อก่อนจะเป็นกาลิโอ mid เจ โฟ ป่าแต่นี้ก็เปลี่ยนเป็น
ใช่
เจ โฟ ป่ากาลิโอ sup แทน
แต่เราก็ไม่เห็นในหลายลีกเหมือนกันนะสำหรับเรนตันเนี่ยเราจะเห็นแค่ในที่เราพากกันนะ
อืมด้วยการที่ว่าเรนตันมันตัวแบบ
สำหรับทางเรนตัน
early ถึงถึง mid อ่ะ
ใช่
คือถ้าจะ late แล้วคุณเล่นแท้งอ่ะคุณหยิบพวก เออกอดมาดีกว่าอะไรเงี้ยแต่กอดก็โดน
ใช่ครับผมว่า
nerf ไปเยอะแล้วล่ะช่วงนี้
อาร์ทอกก็ได้นะเพราะว่าด้วย ultimate ของเขาโอเอนเดอร์คือ
อ่าใช่ ultimate เกิดใหม่ได้ skill Q heal ได้แล้ว
อุ้ยแล้วขังสวยครับ
flash Cataclysm ทันทีครับมีฮีโร่เอนชาร์ลงมาแต่ว่าตายหมดแล้วทางพีนั้นครับ
เข้าไฟครับ
Shield of Duran มาโดน support คนเดียวก็จะเอาแต่แฟดดีทันทีครับ
โอ้ damage ยังไม่มา
อือหือ
มัน โอ้ยแรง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 
โอ้แล้วเจ็บครับ แล้วตายไปคนเดียวสั่งพีนัทครับเลเนเลเน็กชั่นแยกฟรีแบบนี้จะทำยังไงสำหรับทาง red team ครับเป็นการตัดสินใจเปิด
แต่ทีมต้องเสียคนกลับไปกันครับ
ที่ไม่ดีหรือเปล่าครับเมื่อกี้
เดี๋ยวแต่ครับมีคนจะ flank เข้าหลังครับสำหรับทางเอลิสแต่ว่าติดวอร์ดนะครับ
ไม่เลือกที่จะเข้าครับ turret กลางยังคงไม่ได้ครับยังคงไม่มีใครให้ใครไปครับ
อยู่ที่ wave หน้าเนี่ยนะครับใครดักใครได้ก่อน
อืมเมื่อกี้น่าแปลกใจทำไมเขาถึงเลือกที่จะเปิดเนี่ย
เอ่
เอาลัดไหลเดินหลงแบบนี้แล้วแฟดมายังคงไม่ตายที่หน้าตามไปยิงครับมีโล่ขึ้นมาโคตรเยอะโอ้ยแล้วระวังเกือบตายครับแต่ยังคงยิงอยู่ครับตายแทนครับทาง
อไปนึงครับ อืม มีมี คนตายแรกครับ
support ครับแล้ว rocket jump reset ครับแต่ว่าเรียม warp สวยงามอยู่ครับทาง
เอ้าทำไมทิทน่าไม่
blue team ฮะ
warp ไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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 
<laughs> ก็ <coughs> เมื่อกี้คือทาง เจ โฟร์ เขาเห็นว่าศัตรูเขากองอยู่ตรงนั้นกันไงแล้ว
กะขังวะ
กะว่า กะขังแล้ว combo หม้อไฟไงที่เราเคยเล่นกันอะแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นหม้อเลือดไง
อืม
คือวลาดิเมียร์ถ้า
<laughs>
ulti ลงไปตรงนั้นน่ะฮิโมผักฮิโมเพกลงไปอะทิทน่าฟรีผมว่าไหวนะแต่ว่าเมื่อกี้คือมันไม่ทันจริงๆก็เลย
damage มันสูงอ่ะ blue team อ่ะทั้งไลท์ทั้งไคสาเมื่อกี้คือหายไปเลยทั้งทางพีนัทละลายไปเลย
ใช่ คือคือมันเกือบสวยอะเปิดสวยนะแต่ว่า damage ตามไม่ทันก็เลยกลายเป็นหม้อหม้อแห้งนะ
ต้องไปออกแทงค์หน่อยทางพีนัทแต่ไม่เลือกที่จะออกครับ
เออนั่น
ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นแบ็คเคเปอร์ฮะ
และได้ turret กลางนะครับ
โอ้แล้วเราแค่จับยิงเลยครับแล้วแฟดหนีทันทีแล้ว
อุ้ยแล้วเข้า แตก
ตายแล้วมีเลือดอ่าไม่รอดครับแล้วยังไงต่อครับโคคูณมาโทนทางกาลิโอกาลิโอยินแทงให้อยู่ครับโดนไลท์ล็อกแต่ว่ายังคงเราก็จำหนีได้แต่ว่าโดนเด็ดไลท์เราก็จำฮิวใหม่ทีเพราะว่า
ข้างหลังข้างหลังครับ ไม่ได้โดนดึง เนตันมา
reset แล้วแฟดเข้าไป stun ครับทางเลนเลนตันเก็บคิวไปได้ครับแล้วด้านหน้าวาเลเนียมาทางหน้าลำเฮโมเพกลงไปแบบนี้ครับสามต่อสามใครจะตายต่อครับเลนตันครับ
วลาดมา เนตันไล่อุ้ยแรง
เข้าไปปั่นเป็น double kill ครับแล้วยังคงไล่ทาง
เลอบองมา
วาลาดิเมียเหลือเลบองมาโดน ultimate มาจากทางเลลูซัพพอร์ซีซีแบบนี้จะรอดหรือเปล่าโอ้ย slow จาก red buff สไลด์เข้าไปจะตามทันหรือไม่ผมว่าไม่น่าทันครับ แต่ว่าเลนกลางยังไม่จบครับโอ้
อุ้ยแล้ววลาดิเมีย อืม
stop watch ฮะไม่งั้นน่าจะตายฮะ
เป็นช็อตที่พยายามเอ่อเอา play ให้ได้ของทางพิซซ่าผมด้วยการเอ่อกด เอ่อ skill ไอ้อะไรนะระเบิด
ระเบิดแปะหัว
ติดไว้ที่ทางไคสะใช่แล้วก็เข้าไปยิงเพื่อเก็บ kill นะครับผมคือเขาทำสวยแหละเพียงแต่ว่า ซี ซี ที่ตามมาจากทาง blue team ที่บอกแล้วว่ามันมีนอติลุสอ่ะแล้ว
มัน เยอะเกินไป
มีเอลิสอีกมีเอ่อไลท์ที่มาจากทางด้านซ้ายอีกแล้วสุดท้ายเรเน็กตันอ่ะมาจากข้างข้างแม่น้ำอีกคือแบบ
ไลท์อีก เลนัก คือถ้าเลเน็กไม่มาผมว่าเขารอดนะรูเลอร์
ซีซีเขา ใช่คือเมื่อกี้คือแบบสวยนะแต่แบบ ซี ซี ที่คนดักมาเพียบเลยแล้ววลาดิเมียร์ที่ที่เขายังไม่มีของอะครับคือมาจากทางด้านหลังคือเข้ามาก็ได้แค่ขู่อะ เขาเขาได้ก็เบรก แล้วก็ต้องชมทางด้านเอ่อทางด้านเรือบองนะที่เข้ามาจุกหนึ่งจังหวะเพื่อดึง ultimate ไปจากนอติลุสได้เพราะว่าถ้าเมื่อกี้เขาไม่เดินเข้ามาผมว่านอติลุสน่าจะกด ulti ใส่ทางด้านวลาดิเมียร์เพราะว่าคือเขายังไม่กล้าไม่กล้ากดใส่วลาดิเมียร์เพราะว่าเขาเห็นว่าวลาดิเมียร์ยังไม่ได้มุดบ่ออีกรอบไง
ยังไม่เสียหมดบ่อใช่
ใช่ก็เลยแบบกะเกียงกังนะก็เลยอ้าวกลายเป็นว่ารอดคู่
การเงิน
ถ้าทำถือว่าทำได้ดีนะ
นำอยู่แค่ สองพัน นิดๆครับ สำหรับทั้งสองทีม
มาจากซี เอส ล้วนนะ
ใช่ครับ แล้วเลือกที่จะเปิดบารอนนันชอทันทีสำหรับทาง red team ครับ เพราะว่าเคลียร์ vision ไปหมดแล้วครับ
อุ้ยและเลอบองครับ
แต่ว่ารู้ครับเอาแต่ว่าตายเองครับทางเอลิสครับ แล้วไม่มีป่าแบบนี้ครับ
เอลิส
ยังไงครับ
มี ที พี จากเลตันมาครับ
teleport มาจากทางเลเนคชั่นครับ แต่จะเลือก cancel หรือเปล่า จะเลือกบวกก่อนหรือเปล่าครับ ยังไงต่อครับ แล้ว
ต้องออกจากบารอนครับ
เปิด ultimate มาแล้วทางเลตันครับขังไปนะตรงนั้นครับไคซ่าครับยิงยิงอยู่ด้านหลังครับ
อุ้ยและสวยครับ
แต่ว่าที่ท่าก็ยิงเหมือนครับเลตันล่วงก่อนคนแรกครับแทงหายไปก่อนแบบนี้ จะดีหรือเปล่าครับไล่ไปที่ทางไลท์ครับเลือกไปทีละคน rocket jump เข้าไปยิงครับไคซ่าเก็บ
ไคสาฟรีครับ
kill ทางวลาดิเมียร์ไปได้ก่อนครับและ อี คิว ไปโดนทางไลท์แบบนี้ตายครับแต่ไคซ่ายังคงไม่ตายครับ
อุ้ยน้องอัพสวย เอาละครับสองสาม
ยังเหลือแค่ support กับคู่ เอ ดี ครับที่ท่ายังคงไล่ยิงไปเรื่อยๆครับรอ cooldown จาก E ของทางเจ
อุ้ยไคสาสวย
โฟแต่เจ โฟล่วงไปก่อนครับไคซ่าโดนกระโดดทับแบบนี้เรียบร้อยเก็บ ace ไปได้ไม่ใช่สิครับเอลิสเกิดมา save ace ไปได้ฮะ
เป็นช็อตที่ทาง Red Team พยายามเรียก fight ด้วยความที่ว่าของไอเทม เอ ดี ซี เขานำนะ นำนำ
ใช่
ก็เลยแบบเออรู้ว่า ถ้าตอนเนี้ยไม่ fight ตอนนี้คือเดี๋ยวไคสา late game จะเริ่มไม่ไหวแล้วมั้ง ก็เลยตัดสินใจ call fight ด้วยกันล่อบารอนแล้วผมแล้ว ด้วยความที่ว่าทาง blue team เขาเข้ามาแบบแยกกันก็คือคนนึงเข้าทางหลัง blue อีกคนนึงเข้าทางไอ้หน้าหน้า blue เลย ก็เลยกลายเป็นว่ามันแยก fight กัน แล้วพอ red team เขาออกมาครับผมต้องชมทางด้าน เอ่อไหนนะกาลิโอที่เขาไป taunt เลงตันไว้ให้ ไว้ให้ทิทาน่ายิงฟรีนะ
ตายไปเลย
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเลงตันเขาออกของมาเป็น damage คือของแท้งอะยังไม่มี มันก็คือ เท่นิ่มๆดีๆนี่เองครับผมก็เลยไม่ไหวแล้ว แล้วจังหวะเมื่อกี้คือ ตัวแท้งของทางด้าน blue team อะมันไม่มีไง เพราะว่าเลงตันตายไปแล้ว เอลิสก็ไม่ได้เป็นตัวแท้งด้วย ก็เลยเหลือแค่นอติลุสซึ่งนอติลุสมันก็ไม่ใช่แท้งจ๋าก็ไม่ไหวครับจน เจ โฟ ซี ซี หนึ่งทีก็หาย แล้วจังหวะสุดท้ายก็เป็นเลอบองครับที่เข้ามาเก็บงานทางด้านไคสะไปได้ครับผม
เป็นผมผมเล่น เจ โฟ นี่ผมเล่นแทงแล้วเนี่ย damage มันเยอะแล้วอะ
ใช่ ผมก็ว่ากันนะ
<laughs> แค่แบบยืนนานและ อี คิว ให้รูเลอร์ยิงแค่นั้นแหละ The best แน่นอน
ใช่
เลือดเขาน้อยไปหน่อยนะ น่าจะอาจจะรอขึ้น Black Cave แล้วอีกชิ้นอาจจะเป็นแทงก็ได้
ตอนนี้ผมว่าทาง blue team อ่ะต้องมีสักคนต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะที่ออกแทงได้แล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยและ
แล้วแฟดเข้าไปครับแล้วโคคูณแต่ว่าเคนโอ้โหอะไรมันจะไวขนาดนั้นแต่รูเลอร์โดน
พยายามจะเข้ามาพิจารณา
damage ไปหนักมากแล้วตายทันทีครับมีเลียมวอฟลงมาครับไหลลงมาคนเดียวแบบนี้ล็อกทางกาลิโอไปเลอบองต้องแฟดหนีออกไปจากฉีกไปทางหน้าบนครับชิลออฟดูรานมาจะยังไงต่อครับเลเมียยังคงอยู่ไกลมากเติมเพื่อนไม่ทันหรือเปล่าแบบนี้โดนตีโขกหัวไปติดสตันน่าจะตายฮะ
ไม่ไหวครับ คือ น่าจะต้องเสียครับ และน่าจะเสียบารอนนาชอครับผม
เมื่อกี้คุณเห็น คิว เอส เอส ตอนโดนโคคูณปะ
ใช่เขากดแบบพรึบเลยนะพอๆกับดาวินคนนั้นเลยอะ
มันไม่มีเขาเรียกว่าไงไม่มีวินาทีที่โดน
สตันเลยอะ
stun อะ
<laughs>
เกินไปวะ
เหมือนออโต้เป็นชีเวลอะ
เออ และเสียน่าจะเสียไปเราหรือเปล่าครับพีนัทครับจดจดจดจ้องจ้องอยู่ครับแล้ววาเลเมียเข้าไปเปิดจุดให้เพื่อนแล้วครับว่าตอนนี้เลือดเหลืออยู่ สองพัน กว่านะมีแฟดครับจะกระโดดลงไปหรือเปล่ายังคงไม่กล้ากระโดดลงไปกระโดดลงครับจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่
โดนมาแล้วตันเดเมจและ
เฮ้ยระบงได้มาแล้วชอบไหมครับผมโอ้โห
ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะครับสำหรับทางพีนัทและทางด้านเลนกลางเขาแล้วก็เลนบนด้วยคือวลาดิเมียร์ตัดสินใจเปิดเปิดแฟดลงเอ้ยไม่เข้าไปเอ่ออะไรนะแฟลชคนลงไปใช่
โอ้โห เพื่อเปิดจุดเปิดจุดเออเหมือนเปิดจุดว่าแบบเออบาลอนเลือดเหลือเท่านี้นะตัดสินใจกันเองนะ
เปิด vision ให้ เออ เราต้องชมทางด้านเอ่อเลอบองนะที่เข้าไปเติม damage ให้ให้เพื่อแบบแต่เขากะจะเติม damage เพื่อให้พีนัท smite แหละแต่ว่าพีนัทเขาโดนซีซีลุมกระทืบอยู่
ตายก่อนนะ
แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าทาง blue team ไปกด smite ไม่ทันนะ
นั่นน่ะสิฮะแต่ที่สำคัญคือทิทนาได้บาลอนด้วยครับ
เอานี้แหละ peak จริง
โอ้โห แล้วเงินไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายเลยครับอยู่ที่ไฟท์ล้วนๆสำหรับสองทีมนี้ครับ
ใช่ ตอนนี้เท่ากับว่าเดี๋ยวนะของของ เอ ดี ซี ของ Red Team เขาก็คือ สามชิ้นหลักๆแล้วนะคือ ไอ อี Statikk Shiv แล้วก็อันนี้
ต้องมาดูว่าชิ้น
ไอตัว Rapid Fire
ถัดไป ทางรูเลอร์จะเลือกขึ้นเป็นอะไรเขาห้อยมาเป็น บี เอฟ Sword น่าจะ
คือ
บัตเทิร์ดปะ
ไคสาเขาไม่น่าไม่น่านะผมว่า
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงรูเลอร์นะ ทิทนา
รูเลอร์น่าจะขึ้นไอผมผมเดานะว่าเขาน่าจะขึ้นไอ้นี่มากกว่าตัวทองไอ้ไม่ทองอะไรวะ เอ่อเกิดใหม่กันเองเจิล
อ๋อจี เอ จี เอ เออเออน่าน่าจะจี
เพราะว่าทางด้านไคสาชิ้นที่สี่ของเขาเขาขึ้น
เอ มีจีเอแล้ว
จี เอ มาก่อนไง damage เขา drop เขา
อืม
drop ก็จริงแต่ว่าอุ้ยแล้ว
ได้เกิดใหม่แล้วเรอบองกระโดดเข้าไปครับแต่ว่าโดนซีซีหนาขนาดนี้โอ้โหกดเค้นรัวๆแค่เรอบอง
นี่ครับมีคนเกิดใหม่แน่ คือกะว่าขึ้นไปจะไป ดักถักดักทับหัวคนคนคนดักแคมป์นะแต่ว่า
ตัวหนักเหรอครับหัวเป็นไร
โดนเขาแคมป์ เอ่อตัวกินเยอะไงดักหัวเลย กดทับที
วาเดเมียตอนนี้ item มีอยู่สองชิ้นกับอีกเศษเสี้ยวฮะ ซอนย่ากับเอ่อเทคเทคโพเทเบลครับ
ก็ใช่ โปรตเบล
เทคเทคเดี๋ยว
ถือว่าเป็น core และ item ของเขาแล้วนะจริงๆ
ใช่ฮะ
สองชิ้นนี้ก็เฟี้ยวให้เพื่อนได้นะ
เรเนกตันสองชิ้นครึ่งกำลังจะชิ้นที่สามฮะ
น่าจะขึ้นเป็นในนี่นะ เออมือใหญ่ ผมว่า
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอที่อัปเกรดจากไททานิกอ่ะใช่
ไททานิกไฮด้า ไททานิกไฮด้า
อืม
ก็ได้หรือว่าผมว่าเขาควรจะขึ้นมือใหญ่ก่อนนะเพราะว่าเขาไม่มีของแทงนะ
อืม
ถ้าถามผม
แต่เขาขึ้นในนั่นมาแล้วนะ pickaxe อะ
พี่แกก็ต้องเป็นเลเวลไฮด้าดิ ไม่ใช่ดิ เออ
สักอันเนี่ยแต่ไม่ได้
อุ้ยแล้วดึงสวยครับไอ้คาริโอ
แล้วโดนเด็ดลายโดนครับกาลิโอชิวออฟดูรานโดนสามตัวแบบนี้แต่โดน
ขังสาม
damage แรงแรงมากครับแล้วขังไปสามที่หน้ายิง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 เอายิงฟรีสปอร์ตใครยิงฟรีกันใครยิงฟรีกันใครสาล่วงมาแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดชิวออฟโอ้ยแฟดทันครับแหมมือไวอยู่แต่ว่าพยายามกลับมายิงจะดีหรือเปล่าครับตอนนี้ตายแล้วแฟดขึ้นมายิงระดับลูเลอร์ครับโอ้โหเข้มยิงเข้มข้นจริงๆแต่ว่าเจโฟนั้นก็ตายไปก่อนครับด็อกเก็ตจัมต่อครับมีเลียมวอฟมาน่าจะต้องหนีออกไปครับสำหรับทางไลท์นะและได้
ออเรเมียสวย เอาครับไฟแตกครับ โดนช็อตแน่ๆ อู้ทีน่า
inhibitor เลนกลางไปสำหรับทาง red team ฮะ
น่าจะต้องพอแล้วถอยกลับไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่น่าได้ไปมากกว่านี้ละ
ไฟ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าไม่น่าได้กว่านี้ลูลูเลอร์ยิง
อุ้ย
ได้คลิ
ถือว่าเป็นช็อตเปิดของทางด้าน Blue Team ที่เปิดพลาดไปหน่อยครับ เพราะว่าจังหวะที่เขาดึงมาดึงสวยนะ แต่คนที่โดนดึงมาเป็นกาลิโอไม่ใช่ทิทาน่าครับผม แล้ว
<laughs>
พอ พอเหมือนเอาเนี่ยอารามที่ตกใจกันว่า เฮ้ย ดึงโดน ดึงโดนเข้ากันใช่ป่ะ เจ ก็เลยกลายเป็นกองอยู่นั้น แล้ว เจ โฟร์ ครอบไปสามผม คอนคราวนี้เป็นคอมโบ หม้อ หม้อเลือดที่แบบโอเคนะ
นี่เป็นผมผมเจโฟผมออกอันนี้แล้วอ่า
คือครอบ อะไร
สัญญาสัญญา
อ๋อ ตัวทองกลางนะฮะ
<laughs> ข้อปุ๊บกดแช่อยู่
ได้นะ สวยนะเมื่อกี้คือเขาครอบเสร็จแล้ววลาดิเมียร์คือลงเฮโมเพกลงไปตรงนั้นคือวงแตกครับผม
<laughs> ใช่ฮะ แล้วมังกรไฟเกิดแล้วครับ
ถือว่าตัดสินใจได้ดี
ไม่ใช่มังกรไฟครับขออภัยมังกรลมครับ
มังกรลม ใช่ครับ
ข้างหน้าอุ้ยขึ้นมาเป็นบัตเตอร์ครับไม่ได้ขึ้นมาเป็นจี
เบอร์เซอร์
เอ ครับ โอ้โหกล้าแบบ
สงสัยคง คงมั่นใจแล้วแหละว่าแบบ
ตัวเองไม่ตาย
ไหวเพื่อนไหว
ใช่ฮะ
เออเพื่อนไหว
อ้าวอ้าว
เอาแล้วมีคนวาร์ปแบบนี
นี่มัน้วาร์ปไล่อะ ดี เอ็น แอล แซด ครับผม
ทำไมเขาชอบวาร์ปแบบนี้นะ
เฮ้ยวาร์ปคุณนี่ไกลไกลถึงเกาหลี
<laughs> ไม่เขาก็ไม่คาดคิดป่ะว่าแบบ เฮ้ยเขาจะมากันไวขนาดนี้ <giggles>
ก็มังกรเพิ่งตายตรงเมื่อกี้
เอาแบบ เฮ้ยมังกรแล้วได้ของได้ตังค์กลับไปออกไอเทมไง
อ๋อ
<giggles>
โอ้โหหรือว่าวาร์ปนี้จะทำให้กลายเป็นเสียสอง inhibitor ฮะ มาได้เมียอยู่ทางด้านบนครับไม่มี
น่าจะหรือเปล่า
teleport ครับน่าจะดันมาเรื่อยๆครับ
อุ้ยไม่ต้องแล้วครับ
แล้วแฟดถอนทันทีครับเลือกที่เข้าไหลแล้วไหลตายทันทีที่ธนายิงปีอยู่ทางด้านหลังไคซาพยายามทำ damage ครับร่วมไปหนึ่งต่อต่อครับยังไงต่อครับแล้วแฟดหนีออกมาทำทางเรือบองยังคงไม่ตายไคซาเข้ามายิงครับต้องรถกระจำดีดออกครับโอ้ยแรงอยู่ทางไคซาฮะ
รีเดมชั่นลงมาครับ ทิทาน่าอยู่กลางดงครับ เป็นไฟท์สี่ต่อห้านะครับผม และมี turret ด้วยอีกหนึ่ง แต่ว่า
อ่าสี่ต่อสี่ครับเพราะว่าวาเลเมียอยู่ด้านบนครับ
สี่ สี่ต่อห้าดิ ก็บูทีมห้าไง
สี่ต่อสี่ที่
ใครหายคนหนึ่งอะ
สี่ต่อสี่วาเลเมียอยู่ทางด้านบนและ red team เรเนตันตาย
แล้วบูทีม อ๋อ เออ ใช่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 
อะไรเนี่ย
เออ ใช่ ผมจำเลขผิด ขอโทษครับ ขอโทษครับ สี่ต่อสี่ ใช่ครับผม ก็ สี่ต่อห้า เพราะไอ้นี่ไง turret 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 มี turret อีกไง
โอ้ไปเรื่อย อ่าไงต่อครับไฟเมื่อกี้ครับ
ก็เมื่อกี้คือจังหวะที่ เจ โฟร์ เขาสวนในการปักธงแล้วคิวไปใช่ป่ะ ผมชอบจังหวะที่เขาเราดูเขาสวน ulti มาแบบขัดกลางอากาศอะสะอาดเลยนะเมื่อกี้
อืม
คือแบบเบรกแบบสวยมาก แล้วกลายเป็นว่าทาง Red Team อะเสียเลือดไปเยอะพอสมควรกับการโดน turret ยิง และไคสาที่แบบยิงฟรีมากเมื่อกี้ แต่ว่าคือพอ พอถึงจุดสุดท้ายที่แบบว่า เอ ดี ซี วัดกับ เอ ดี ซี อะ ชาน่ามันได้เปรียบตรงเรื่องระยะยิงครับผม แล้วก็เขามี Butter Shot อีก ที่พอเข้ามาผมดีดคุณออกนะ
ต้อง
เออ
ผมว่าน่าจะต้องต้องมาดูหน้าบาลอนตัวนี้นะครับสิบวินาทีครับน่าจะเป็นไฟตัดสินแล้วล่ะว่าใครจะชนะไปครับ
โฟกัส ผมว่าคนที่ได้บารอนรอบเนี้ย ถ้าเป็น Red Team อะ โอกาสชนะสูงมาก เพราะว่าเขากลางทะลุแล้ว หมายถึงทะลุกลางได้แล้ว
เออฮะ
แต่ถ้า Blue Team ก็คือต่อลมหายใจไว้ฟาร์มต่อ
แต่ถ้า blue team ได้แล้วกับแล้วแบบ เก็บเก็บ ace ได้ก็ชนะเหมือนกันนะ
ใช่ และเปิดไปแล้วครับสำหรับทางทิทาน่ากับ เจ โฟร์ นะครับ
ไลท์มี teleport เลนตันมี teleport มี teleport มาจากไลท์แล้วครับด้านบนครับรู้ว่าเปิดบาลอนแต่ว่าบาลอนจะตายครับเลือดเหลือสามพันครับเปิดเลียม warp มาเพื่อหลอกครับแล้วเสียบาลอนชอทันทีครับแล้วด้านหน้าครับเลนตันไม่ใช่เลนตันครับขอไปครับกาลิโอเข้าไป
ไลท์เทพซ้ายครับ ไลท์จะเข้าจริงเหรอ และตรงนี้ครับ
taunt ให้เพื่อนครับเอลิสเกือบตายต้องออกจาก fight ครับทีท่าเราก็จำไปยิงแต่ว่ากด
โอ้ยและ ทิทาน่ายังอยู่
โอ้โห stopwatch มาเพื่อสวยงามเพื่อไม่ให้ทีท่าได้เราก็จำฟรีครับพยายามยิงทางเลนตันเลนตันเข้าไปไล่ทางกาลิโอเอ้ยไล่ทางกาลิโอทางด้านหลังครับแต่ยังคงไม่ตายครับไล่อยู่ครับและตายเองครับทางเลนตันครับเพราะว่า damage ไม่พอครับแล้วร่วงครับสำหรับทาง
เนตันไม่รู้จะเอาใครนะครับ
red team ครับตายไปถึงสามคนครับ
และตัวสุดท้ายของทีมครับ
blue team ตายครับขออภัยครับและนี่ครับพีนัทเข้ามาไล่ทาง support แล้วร่วงกันหมดครับแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครับ one v one
เอาครับหนึ่งต่อหนึ่ง
bro เรียบร้อยครับเก็บ
เรียบร้อยครับผม
ace ไปได้ชัยชนะน่าจะเป็นของ red team ฮะ
น่าจะชัวร์นะครับผมช็อตนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้ว เขาคงไม่โยนหรอกมั้ง ไปตายกันในบ่อห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟเมื่อกี้นี่
แบบเอ้ยขออีกแป๊บนึงเพื่อน
ได้แล้วแล้วเรียบร้อยครับชัยชนะตกเป็นของ
ร้อย
red team ในนาทีที่สามสิบกว่าๆครับ
ใช่ครับผม ก็ช็อตที่พลาดที่สุดของไทม์ เอ่อ blue team นะผม ก็คือช็อตที่แต่ปล่อยให้ red team เขาเปิด Baron เนี่ย เพราะว่าคือไม่มีคนไปโซนทางด้านตรงนั้นเลย กลายเป็นว่า red team ใช้ความได้เปรียบของทางด้าน item เปิดมังกร แล้วข้อสำคัญสุดคือกว่าจะเขาจะมาเติมนะผม คือมีแค่เอลิสกับไลท์ที่มาเติม แล้วกลายเป็นว่าเอลิสอะถูกทางด้านกาลิโอกับเลอบองดักเก็บไปเกือบตายก่อนนะ ทำให้กลายเป็นว่า secure Baron ไม่ได้แน่นอนนะผม แล้วพอ secure ไม่ได้คือ fight ก็แตกครับผม red team ที่เอา Baron มาเสร็จก็พยายามโถม damage เข้าใส่ครับ ถึงแม้ว่าทางด้านไลท์กับเลตันจะเข้าไปเอาข้างหลังนะ แต่มันไม่ไหวจริงๆนะผม คือข้างหลังแข็งมากนะ ก็เรียบร้อยผม กลายเป็นชัยชนะของ red team ในที่สุดนั่นเอง
ถือว่าเป็นเกมโคตรคุณภาพครับ ตั้งแต่การเดินเกมการปัก
ครับผม
vision เพื่อคุมวลาดิเมียร์เพื่อไม่ให้เกิดจนท้ายที่สุดก็กุมชัยชนะไปได้สำหรับทาง red team ครับแล้วน่าจะเป็นแมตช์ใดคู่ใดไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ดีครับ
Just don't care.